เนาะพี่น้องเนาะค่ะ มันก็ ก็บ่ลึงกับคนปานใดพี่น้องน้องถุงเงินค่ะมันก็กินหญ้าเนาะพี่น้องมันก็สิได้ เดือนหนึ่งค่ะมาเบิ่งความน่ารักของเพิ่นค่ะน่ารักไหมคะ ค่ะ ตะปุ๊บพี่น้องน้องถุงเงิน ค่ะ ให้มันก็ได้ออกเดือนเดียวพี่น้องเบิ่งเพิ่นเพิ่นยิ้มใส่กล้องพี่น้อง ค่ะ แต่ฮักแต่ฮักพี่น้องชื่อถุงเงินนะคะมารายงานตัวค่ะวันนี้ ค่ะมันกินหญ้าเป็นเป็นพี่น้องกับแม่ค่ะค่ะ แต่ฮักค่ะ กินหญ้าแล้วก็กินน้ำพี่น้อง น้องถุงเงินแต่ฮักแต่ฮักพี่น้องมันก็เคลียร์กับแม่เพิ่นค่ะ อย่างง่ายง่ายพี่น้องค่ะ มาแต่ตัวแม่พี่น้องเอ้ยปล่อยก็ได้ ค่ะออกมา แม่นี่กับแม่พี่น้องค่ะ หกแม่นะคะควายสาวบ้านฮีพี่น้อง พามาชมความน่ารักของน้องๆค่ะเราก็กินหญ้าที่ละแซ่บละแซ่บค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ น้องสวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนพบกับช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะพามาชม น้องๆเพิ่นกินหญ้านะคะเนาะน้องควายน้องถุงเงินกับแม่สบายทองค่ะ สบายทองกับถุงเงินพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนักใส่งอกคอยพี่น้อง ค่ะได้กะฝากช่องสาวบ้านฮี channel ไว้นำในเด้อพี่น้อง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆสุขสุขคนเด้อค่ะบ่ว่า เอฟ ซี กับ เอฟ ซี มาก็ดีเด้อค่ะที่เพิ่นเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะก็ฝากไว้นำแน่ค่ะฝากช่องสาวบ้านฮีไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านฮี channel ด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็ เอาเป็นว่าสาวบ้านฮีก็จะขอตัวไปก่อนนะพี่น้องบัดนี้ค่ะก็จะพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะว่าสาวบ้านฮีสินำหยังมาฝากพี่ฝากน้องนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำเด้อค่ะจะสิบ่พลาดในแต่ละคลิปที่สาวบ้านฮีลงไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สาวบ้านฮีกับน้องถุงเงินกับแม่สบายทองก็ ขอไปลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อจะพบพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้าไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุ เอฟ ซี สุขทุกคนจะมีแต่ความสุขนะคะได้ร่ำรวยมีความปังกันทุกวันนะคะบ๊ายบาย